บางกอกโกลด์คือศิลปะแห่งทองคำ ซึ่งนั่นเป็นจุดเด่นของเรามาโดยตลอด รวมถึงความซื่อสัตย์ ความจริงใจและการบริการที่มีต่อลูกค้า ตอนนี้หยกมาสืบทอดธุรกิจเป็นเจเนอเรชันที่สอง ถึงแม้จะมีความคาดหวัง มีแรงกดดันที่สูง แต่หยกจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และปิดรอยรั่วให้หมด และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราทำได้ ใช่ไหมพี่นุ จากร้านทองธรรมดา โดยคนธรรมดาที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ อยากนำพาธุรกิจครอบครัว ไปอยู่ในระดับประเทศ อยู่ในระดับสากล ซึ่งตอนแรกเนี่ยร้านของเราอะค่ะ ชื่อว่าร้านทองแม่บุญมี ตั้งอยู่ที่นวนคร ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนวนครเนี่ยเป็นแหล่งอุตสาหกรรมด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เราก็การ rebranding เพื่อให้มีความสากลมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขยายตัวเข้าไปในศูนย์การค้าจึงเปลี่ยนชื่อเป็นบางกอกโกลด์ค่ะ ตอนแรกๆเนี่ยในการหาลูกค้าเนี่ยก็คือการใช้ปากต่อปากให้ลูกค้าเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้กับร้านเรา เอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อลูกค้าเนี่ยเข้ามาทำรายการที่ร้านเนี่ยจะสัมผัสได้หมด ทำให้เขาเนี่ยไปบอกต่อเพื่อน แล้วก็กลับมาใช้บริการซ้ำ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเน้นย้ำเสมอว่าคนที่จะประสบความสำเร็จจะต้องมีความซื่อสัตย์ขยัน อดทน ด้วยร้านของเราที่มีสาขามากยิ่งขึ้น ก็ต้องพัฒนาให้เป็นรูปแบบบริษัทมากยิ่งขึ้น เราก็มีการเริ่มจัดสัมมนาอบรมต่างๆ เพื่อสืบทอดสิ่งเหล่านี้ให้ยังคงอยู่เป็นวัฒนธรรมองค์กรค่ะ เพราะความซื่อสัตย์ ความจริงใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เป็นหัวใจสำคัญของบางกอกโกลด์ค่ะ จุดเด่นของบางกอกโกลด์ที่แตกต่างจากเจ้าอื่นนะคะ ส่วนใหญ่เริ่มมาจากถนนเยาวราช ก็จะมีความเป็นจีน แต่ว่าร้านเราเนี่ยบางกอกโกลด์ต้องการสนับสนุนความเป็นไทย ร้านเราจะมีดีไซน์การตกแต่งร้านที่ modern luxury และมีความเป็นไทยเข้ามาผสมด้วย ส่วนในเรื่องของสินค้าของเรา เรามีการขายทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นงานไทยโบราณ ซึ่งเนี่ยเป็น unique selling point ของเรา สินค้าของเราทุกชิ้นมีใบรับประกันสินค้า ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้สินค้าที่มีคุณภาพตามสมาคมค้าทองคำ ร้านเราอยู่ในสมาคมค้าทองคำมาตลอดในระยะเวลา ยี่สิบ ปี และอีกหนึ่งจุดสำคัญของบางกอกโกลด์ก็คือเรื่องของการบริการ ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เราพยายามรักษาตรงนั้นมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีค่ะ ซึ่งเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ทำให้ศูนย์การค้าเนี่ยมีความเชื่อมั่นในแบรนด์ของเรามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าที่เป็น chain ใหญ่ๆ หรือว่าห้าง local ก็ชักชวนแบรนด์ของเราเป็น partnership เปิดตามศูนย์การค้าต่างๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ branding ให้กับศูนย์การค้าเองค่ะ ก็วิกฤตครั้งใหญ่ที่ร้านเราได้เจอก็จะมี สอง ครั้งหลักๆ ครั้งแรกเนี่ยก็คือช่วงของน้ำท่วมปี ห้าสี่ สมัยนั้นเนี่ยเรายังมีสาขาไม่เยอะมาก ก็จะมีในแถบตะวันออกและก็ในปริมณฑล ซึ่งปริมณฑลเนี่ยโดนน้ำท่วมกันหมดปิดหลายสาขา ด้วยวิกฤตครั้งที่สองของเราที่เราเจอนะคะ ก็คือช่วงโควิด ตอนนั้นน่ะร้านเราอะต้องปิดตัวไปทุกสาขา ซึ่งวิกฤตครั้งนั้นก็สร้างโอกาสให้กับเรา ทำให้เราเนี่ยเห็นโอกาสในการขายทองในโลกออนไลน์ ก่อนหน้านั้นลูกค้าอาจจะยังไม่กล้าซื้อทองในโลกออนไลน์ รวมถึงฝั่งเราเองเนี่ยก็ยังไม่กล้าขายสินค้าที่มีมูลค่าสูง ทำให้เราเนี่ย ต้องเข้าไปเล่นในตลาดออนไลน์ รวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป เราเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ตัวเอง รวมถึงการได้รับรีวิวกลับมาจากลูกค้าที่เคยใช้บริการ ทำให้เราเนี่ยได้รับรางวัล ใน อีคอมเมิร์ซ เป็น Best Seller สอง ปีซ้อนค่ะ จุดเริ่มต้นของพี่หนูนะคะ เอ่อ เราเนี่ยก็หามาสคอตที่จะเป็นตัวแทน represent ความเป็นไทย แล้วก็ represent ความเป็นบางกอกโกลด์ ซึ่ง character ของหนุมานเองเนี่ยตามความเชื่อเนี่ยเขามีความซื่อสัตย์ เก่ง ซึ่งเราอะคิดว่าหนุมานเนี่ย เป็น character ที่สามารถ represent บางกอกโกลด์ได้ดีที่สุด จนกลายมาเป็นพี่นุในปัจจุบัน เราอะก็เลย อยากให้พี่นุเนี่ยเป็นตัวแทนของบางกอกโกลด์ช่วยฮิวใจทุกคน รู้สึกว่าพี่นุเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็น character ที่เข้าถึงง่าย ให้เรื่องของทองคำเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนค่ะ แนวทางหลังจากนี้ของบางกอกโกลด์ จุดเด่นที่เรามีมาเสมอของบางกอกโกลด์ก็คือเรื่องของการบริการ เราจะยังคงให้การบริการที่ดีกับลูกค้าอย่างนี้เสมอ ตัวหยกเองเนี่ยตั้งใจจะพัฒนาให้บริษัทเนี่ยมีความเป็นระบบมากยิ่งขึ้น โดยเราอ่ะจะเอา information ใหม่ๆ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาพัฒนาบริษัทเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้ลูกค้ามีความสะดวกสบาย แล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดกลับไปจากบางกอกโกลด์ค่ะ